อ่ามีอะไรจะฝากไหมครับ
อ๋อฝากวันนี้ฝากเชียร์เจ้าแม่ประดู่ทองหนะครับป้องกันแชมป์สนามวัดสวนหงส์ประเภทห้าสิบห้าฝีพายเรามีสันติเดชดอกประดู่ครับแชมป์ชิงสามสิบฝีพายชิงทั้งคู่ครับชิงสองลำวันนี้ ก่อนจบก็ฝากช่องของ YouTube ของประดู่ดงด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากนี้ใหม่เป็นยังไงเรารอมาสองวันในปีหกสาม เรือยาวใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบถ้วยใหญ่ในปีนี้ ดูว่ากองทัพเรือ จะทำอะไรเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่ยอมตายของป๋าชิดเทพโพไวและสจวิชาโพไวหรือสจโดนายกต้องได้หรือไม่ได้เพราะคู่นี้ เก่งใหญ่ ฉะปะปะกันแล้วครับท่านผู้ชม แต่เจ้าแม่ประดู่ทองของกองทัพเรือราชนาวีไทยและผู้ใหญ่สุเทพผู้จัดการหรือเจ้าของเรือคือใครครับ
แม่ ใจเย็นๆก็ดีซ้ายมือแล้วผู้กองโป๊ะวันนี้
บอก
ดู
เราอยากให้พี่ผู้ใหญ่เทพพูดถึง
ใจเย็นๆเดี๋ยวสัญญาณไม่มาสัญญาณมาก่อนแต่พี่แน่ พรุ่งนี้มันแน่นอน
และพี่น้องครับสมกับการรอคอยครับพี่น้องชาวอำเภอสวนหงส์บางปะมาหรือว่าวัดสวนหงส์อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีรอคอยเทพนรสิงห์แปดแปดมาจนไม่รู้จักกี่รุ่นกี่รุ่นของคน
เรียกว่าสิบเจ็ดปีที่รอคอยมาครับ
แต่วันนี้มาแล้วครับ
วันนี้มาไม่เคยมาที่นี่เลย
มาแล้วแถวสาม สิบเจ็ดปีหรือสิบเจ็ดครั้งที่จัดเทพนรสิงห์แปดแปดไม่ได้มีโอกาสมาแข่งขนาดนี้ต้องกราบขอบคุณป๋าชิดเทพไวที่นำเรือลำนี้มาช่วยโปรโมเตอร์และศักดิ์มงคลชัยชนะกำไม้ผู้กองยงผู้โด่งและคุณดงและทีมงานผู้จัดกราบขอบคุณป๋าเทพและกราบขอบคุณกองทัพเรือเป็นอย่างสูงครับ
จะ
ถ้าเทียบทุนแล้ว
จะผ่านได้หรือไม่ได้ ต้องถามผู้กองโบ้ ผู้ควบคุมทีมงานพร้อมกับผู้จัดการทีมเรือซึ่งสั่งการมาชัดเจน
ใช่
โดยเฉพาะในส่วนของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการ ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีโดยมีพลเรือตรีอุทัยชีวสุขครับพี่น้องสั่งการให้ผู้กองโบ้จัดการครับ
หรือเรือเอกอาจรงค์พานวิไล ผู้กองโบ้
ผู้กองโบ้คนโบ้
ของน้องๆ
ของน้องๆ วันนี้จะผ่านได้ไม่ได้ วันนี้จะผ่านได้ไม่ได้ ไม่รู้ โอเคเอาเลยเอาเลย สอตอกับผู้กองอยู่ใกล้กัน แต่ ยืนไม่สนิทกันครับ คนต่างเขาไม่ตาต่างเขาไม่เขาไม่ออกออกมาเลย
เอาละ ตายแล้วเอาแล้วต่างคนต่างไม่มีใครยกใครยกเลยสองคนแล้วลองหนาแดงจอแม่กระดูกของของเราเลยเฮ้ย นอนสิแต่พยักได้ไม่มีวันตายทีจะเลยถ้วยไหนใหญ่ดูว่าแต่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 ได้หรือไม่
พี่น้องครับพี่น้องครับคุณผู้ชมนะ ผมบอกแล้วว่านั่งนั่งตรงนี้อันตรายครับ
นี่ผู้ชมนิ่งเรือคิดที่หนึ่ง มันยังก้ำกึ่งพี่น้อง โอ้โหไม่หัก ไม่หัก ยังขุนคอ เดี๋ยวรู้ พี่น้องข้างใน ภายดังก็ลองลองลองตัดสิน ถ้าโดนพี่ไม่สี แบบสี เอ๊ะเอ๊ะจะออกข้างใน ฝ่ายใจน้องนี้ พอ เอ่ยว่าดี แต่ตาย นี่ผมเอ่ยว่าดี แต่ตาย เรือที่ชนะเที่ยวนี้ครับพี่น้องเจ้าแม่ประดู่ทองครับไป
สำหรับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือ พี่น้องครับเสียงปรบมือขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติกับเรือที่ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเที่ยวแรกครับพี่น้อง
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่
คุ้มค่าครับคุ้มค่า
เวลาจะสู้กันใหม่ในเที่ยวที่สอง
ผมมีความรู้สึก
แล้วหาดูได้ง่ายๆสักที่ไหนแล้วแปดแปดกับประดู่ทองเนี่ย
ผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนกับเมืองพัทยาครับ
ทำไม
เพราะเรือผ่านจะตบมือทุกครั้ง เมืองพัทยาแบบนี้นะครับ
โอ้โห ยังติดตามตรึงใจ
ระวังท้ายระวังท้าย
แม่ก็ถือว่าเป็นน้ำใจครับไม่มีสตุ้งสตังค์ให้พี่พายแต่เสียงปรบมือเท่านั้นเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองลำ และคู่นี้ ถ้าแข่งเจอทีมที่ไหนเนี่ย ถ้าปิดวิกเนี่ยโอ้โห
ขาดเป็นล้าน
วิกแตก
วิกแตกครับ ถ้าเป็นมวยก็บอกว่าเป็นมวยแม่เหล็กครับสามารถดึงท่านผู้ชมเข้าวิกได้เนี่ย
ใช่
แบบวิกแตกเลยก็แล้วกัน ไหลที่สุดโคจรมาพบกันได้เกือบจะปิดสนามเกือบจะปิดท้ายน้ำครับพี่น้อง
ครับหลังจากนี้จะให้เรือสิงห์ประทุมเพชรทองคำครับเรือยาวเล็กไม่เกินสามสิบฝีพายและเพชรขอในเที่ยวชิงชนะเลิศครับไปกับสายน้ำครับพรหลวงพ่อจักรพีทีสปอร์ตศิษย์หลวงปู่เท่าสองพันครับ ติดตามไปด้วย สิงห์ประทุมเพชรทองคำเทพจุฬารัตน์สันติเดชดอกประดู แล้วก็